สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง s a b e อร์เบลกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับคอนเทนต์ baby monster นะคะวันนี้จะเป็น baby monster we g o up ที่รายการ the first take นะคะเอ่อเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เหล่า baby monster เนี่ยได้ไปโชว์ เสียงสดที่รายการ The First Take นะคะก็ไปดู performance ของเด็กๆกันก่อนเลยนะคะถ้าหากว่าดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะถ้าเกิดวันนี้พร้อมแล้วเนี่ยไปชมกันเลย

Let's go. Let's go. Mm. Yeah. Uh-huh. Yeah, this ain't a game, person take you down play. Yeah. Let's go. You ain't never seen a type of show we bought to show, yeah. You ain't never had to step up flow we crush you, no, know yeah. The pop up. Copy, copy. Wanna be me, but oh, I'll you never gonna. say i will eating my oh, left double, oh, oh. my left double, oh, my left double. Oh. like break, break. Come and get close. We take over That our over. Nobody do it like this. Nobody, nobody do it like oh, this. On. You never catch me. Slip. I switch it on with a flick of the wrist. Live bygones, be bygones. I never had no problems. That you high No yeah, I Burn it up, burn it up. 세상 꼭대기에 Say my name, say my name. We're in Panic, game changer. Uh. Definition dangerous, dangerous. Clock is ticking, ticking, buckle up, buckle up. โอ้ oh. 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 หไปกนะโอ้ึ่งก่อนเลยอย่างแรกนะคะที่ต้องชมทุกๆคนเลยก็คือมันเป็นการร้องสดแล้วทุกคนน่ะร้องแล้วอคอนแทคกกับกล้องอะ่ะเข้าใจปะแบบร้องแล้วก็อไอคอนแทคกกับกล้องแบบเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะแล้วก็ไฮโน้ตของอายอนอ่ะ คือเข้าใจป่าว่าคนชอบบอกว่าอายอนเสียงแหลมเกินไปขนาดเพื่อนยังเชิญฟังไม่ได้ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์มันดีอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้คือแบบเราฟังอ่ะคือเราอยากฟังเสียงแบบเต็มเต็มใช่คือโอเคมันปรับได้เข้าใจแต่ว่าพอมันเป็นอุปกรณ์ดีอ่ะแล้วทุกอย่างมันแบบสดอ่ะแล้วทุกอย่างมันออกมาแบบ so smooth คือแบบดีมากเราแบบได้ฟังแล้วแบบหูแม่งแสงออหูแล้วคือความแบบกิมมิกเล็กๆของอาสาคือทําให้เรารู้สึกแบบแม่งสุดยอดเก่งอ่ะให้กําลังใจเยนูมากเพราะว่าแบบเยนูมีท่อนแร็ปใช่ไหมคะแล้วก็น้องก็ทําออกมาได้ดีมากจริงคือเป็นคนที่แบบ คือเราอยากฟังน้องร้องสดอ่ะแล้วก็คือทําออกมาได้ดีอ่ะเออทุกคนทําออกมาได้ดีหมดเลยเก่งมากๆเก่งมากๆจริงๆนะคะสุดยอดคือแบบขนาดฟังแล้วยังอยากแบบลุกขึ้นมาแบบโยกอยากลุกขึ้นมาเต้นอ่ะแสงออกหูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะแนะนำคลิปที่เรายังไม่ได้ดูนะคะถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะพยายามทำคลิปออกมาให้แลว้วพบกันใหม่